รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์คุณผู้ชมคะในช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของมลภาวะค่าฝุ่นละอองต่างๆนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย แต่ถ้าหากว่าใครที่มีปัญหาเรื่องของการแก้ปีชงต่างๆเนี่ยต้องไม่พลาดนะคะ ที่ศาลเจ้าพ่อทัพสำโรงเหนือ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ที่นั่นเนี่ยมีอะไรดีๆ รอต้อนรับคุณผู้ชมอยู่ด้วย และสำหรับวันนี้นะคะ รายการเองก็มีสิ่งดีๆ รอต้อนรับคุณผู้ชมเช่นกันไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับก็เรามาเจอกันอีกแล้วครับก็ขอกราบเรียนท่านผู้ชมที่เคารพทุกๆท่านว่า คือเวลานี้ที่ที่ศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ยฮะคือเวลานี้กำลังทำปีชงกันมากมายนะครับก็ขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องครับถ้าท่านมีปีชงท่านลองมาทำที่ศาลเจ้าพ่อทัพนะครับในประเทศไทยไม่มีนะครับมีอยู่ที่เดียว แล้วทำมาแล้วประมาณสิบปีนะครับมีอยู่ที่เดียวจริงๆประเทศไทยในปัจจุบันก็ยังมีอยู่ที่เดียวนะครับก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องที่กำลังชมทีวีช่องห้ารายการวิถีธรรมวิถีไทยเมื่อท่านดูแล้วที่ผมบอกว่ามีที่เดียวในประเทศไทยเนี่ยเพราะอะไรมันเป็นยังไงมันถึงยังมีที่เดียวนะครับเพราะที่อื่นไม่มีครับการทำปีชงเนี่ยมันต้องมีพิธีกร ทำให้มันถูกต้องตามประเพณีสมัยโบราณจากประเทศจีนจริงๆนะครับอันนั้นแหละคือเราทำให้ถูกต้องแล้วท่านพิสูจน์ได้ด้วยนะครับท่านพิสูจน์ว่าเอ๊ะทำปีชงที่ว่าพิสูจน์ได้เนี่ยทำยังไงท่านทดลองมาทำเสริมดวงนะครับโดยไม่มีปีชงท่านก็ผิดเหมือนกันท่านลองลองมาทำดูจิตใจท่านจะผิดไปทันทีพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านจะผิดไปทันทีมิฉะนั้นก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องท่านลองมาทำปีชงดู ตามที่ผมเองในนามประธานศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ยที่พูดเนี่ยเป็นความจริงไหมท่านลองลองมาทำดูเสียค่าใช้จ่ายไม่ไม่ไม่มากมายอะไรนะฮะท่านละสองร้อยบาทรวมทั้งของเซ่นไหว้ทุกอย่างที่เตรียมไว้ให้ท่านเสร็จเรียบร้อยท่านมาทำปีชงเนี่ยโดนท่านไม่ต้องเอาอะไรมามามือเปล่าๆนะครับแต่ที่ศาลเราเนี่ยเราเตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อยจะเป็น อะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างการเซ่นไหว้ทั้งหมดเครื่องเซ่นไหว้ทั้งหมดที่ครบชุดเนี่ยฮะท่านไม่ต้องเตรียมอะไรมาท่านมาถึงก็มาไหว้เลยผมขอกราบเรียนว่าอย่างนั้นการทำปีชงที่ผมบอกไม่เหมือนเนี่ยครับคือท่านมาเนี่ยท่านจะมาทำปีชงเนี่ยท่านต้องมาลงทะเบียนก่อนนะครับท่านต้องมาแจ้งชื่อว่าข้าพเจ้าในชื่ออะไร นามสกุลอะไรอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่อายุเท่าไหร่ท่านต้องบอกหมดนะฮะพอท่านจะไปเข้าพิธีทำปีชงเนี่ยท่านต้องบอกให้ซวยเอียว่าข้าพเจ้าเนี่ยชื่ออะไรนามสกุลอะไรที่ท่านเขียนน่ะต้องไปอ่านต่อหน้าไทยซวยเอียเพื่อจะทำปีชงให้ถูกต้องตามประเพณีสมัยโบราณจริงๆจากประเทศจีนนะครับคือต้องไปเรียนมานะครับ มิฉะนั้นคือพิธีกรเนี่ยเขาจะกล่าวให้ละเอียดหมดทุกอย่างให้ถูกต้องตามประเพณีสมัยโบราณจริงๆมิฉะนั้นท่านไม่เชื่อท่านลองมาทดลองดูและท่านจะทราบดีว่าการทำปีชงที่ถูกต้องนั้นมาทำยังไงนะครับศาลเจ้าพ่อทัพของเราเนี่ยจะเปิดทำตอนเช้าเจ็ดโมงเช้าแล้วก็ถึงห้าโมงเย็นทุกวันนะครับไม่มีวันหยุด แต่การที่จะเดินทางมาที่ศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ยคือผมบอกว่าศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ยตั้งอยู่ณตำบลสำโรงเหนือ จังหวัดสมุทรปราการ ท่านใช้สี่แยกบางนาเนี่ยเป็นหลักนะจากสี่แยกบางนาเป็นหลักมาถึงเชิงสะพานสำโรงเนี่ยท่านด้านขวามือท่านจะเห็นห้างอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงแล้วท่านไม่ต้องข้ามสะพานนะครับท่านไปยูเทิร์นที่ใต้สะพานวนกลับมาประมาณสามร้อยเมตรท่านก็จะมองเห็นองค์หลวงปู่ทวดที่ใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกใหญ่ที่สุดของจังหวัดสมุทรปราการนะครับไม่ใช่มีเฉพาะแค่หลวงองค์หลวงปู่ทวดที่ใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกนะครับมีทั้งท้าวเวสสุวรรณ มีหลวงพ่อทันใจศาลาไหว้พระเก้าวัดศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ยมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวประจำจังหวัดสมุทรปราการไปแล้วนะครับท่านมาดูแล้วท่านจะทราบดีก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอกราบเรียนว่าการทำปีชงที่ไม่เหมือนที่อื่นลองมาทำที่ศาลเจ้าพ่อทัพดูนะครับผมอีกสักครู่หนึ่งผมจะพาท่านไปดูตรงที่ทำจริงๆของที่ว่าทำปีชงเนี่ยเขาทำกันยังไงขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูการทำปีชงที่ไม่เหมือนเนี่ยทำยังไงนะครับ
ค่ะเชิญทุกท่านเลยค่ะแถวแรกนะคะสิบท่านค่ะขึ้นมาเลยจ้ะกระดาษสีชมพูที่เขียนมานะคะ วางไว้ใต้ท้องกระทงค่ะเรียงมาเลยหนึ่งสองสามสี่ท่านนะคะท่านที่ห้าวางตรงนี้ค่ะ แล้วจุดเทียนในแก้วเลยค่ะ
จุดเทียนในแก้วค่ะ ยกแก้วขึ้นเอียงๆนะคะ
ยกแก้วขึ้นเอียงๆค่ะจะได้ติดง่ายๆนะคะ ยกเทียนขึ้นแล้วว่าตามค่ะ เทพไท้ส่วยเอีย ขอถวายเทียน แสงเทียน นำความเจริญรุ่งเรือง มาสู่ชีวิต ยกถวายสามครั้งระวังค่ะยกขึ้นยกลง วางเทียนด้านในนี้เลยค่ะ วางด้านในค่ะ ยกผลไม้แล้วว่าตามค่ะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆถวายสามครั้งระวังค่ะ อ่านเสร็จลุกขึ้นยืนจ้ากระดาษสีชมพูวางทับกระดาษสีแดงเหมือนตัวอย่างแบบนี้ค่ะใช้มือขวาจับตรงกลางด้านบนค่ะมือขวาจับตรงกลางด้านบนแบบนี้ค่ะเราจะปัดสิ่งไม่ดีกัน เหมือนตัวอย่างแบบนี้นะคะใช้มือขวามือเดียวจ้าถอยหลังนิดนึงค่ะ ถอยหลังค่ะเราจะปัดสิ่งไม่ดีกันนะคะ ปัดสิบสามครั้งค่ะจากศีรษะแนบลำตัวถึงปลายเท้าแล้วปัดออกด้านข้างค่ะสิบสามครั้งค่ะนับค่ะปัดสิ่งไม่ดี ปัดสิ่งชั่วร้ายปัดสิ่งอัปมงคล โรคภัยไข้เจ็บใดๆปัดออกไปให้หมดจากตัวเราสิบสามครั้งค่ะคุ้มครองเราทั้งปีค่ะ ครบระวังค่ะ ยกกระทงขึ้นมาค่ะวางกระดาษสีแดงแล้วยกกระทงนะคะ ใช้สองมือค่ะยกขึ้นแตะหน้าผากสามครั้งแทบไท้ส่วยเอี้ยขอโชคลาภเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเงินทองครบสามครั้งระวังค่ะ ยกผลไม้แล้วว่าตาม แทบไท้ส่วยเอีย ขอลาผลไม้ไปทาน ขอให้ท่านคุ้มครอง ให้ปลอดให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆอยากได้อะไรเพิ่มเติมขอได้เลยนะคะ จากทุกท่านคะเอาผลไม้กลับบ้านไปทานค่ะกระดาษที่ทำพิธีทั้งหมดเอาออกไปเผานะคะออกประตูเล็กเนี่ยจ้ะเตาเผาอยู่ขวามือนะคะเผาเสร็จแล้วกลับมาตีกลองตรงนี้ค่ะตีกลองสามครั้งตีระฆังสามครั้งนะคะแล้วเติมน้ำมันตะเกียงโต๊ะหน้าจ้ะขอแสงสว่างจากเจ้าพ่อทับอีกรอบนึงนะคะ
ผมเองในนามประธานศาลเจ้าพ่อทัพก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในอยู่ในบริเวณศาลเจ้าพ่อทัพทุกๆพระองค์จงประทานพรให้ท่านผู้ชมทีวีช่องห้ารายการวิถีธรรมวิถีไทยเนี่ยจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความ มุ่งมา่ปรารถนาขอให้ครอบครัวของทุกๆท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้น้องจิ๊บนะคะก็ได้อยู่ที่วัดมาบตาพุธนะคะตำบลมาบตาพุธอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะค่ะวัดมาบตาพุธของเรานะคะก็กำลังได้สร้างอุโบสถก็ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะคะค่ะภายในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็จะมีงานผูกพัทธสีมานะคะก็ขอเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมงานผูกพัทธสีมาได้ที่วัดมาบตาพุธนะคะและยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกนะคะก็คือท้าวเวสสุวรรณนะคะที่ทุกคนนะคะได้มากราบไหว้นะคะกันหนาแน่นวัดเลยนะคะใครอยากมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะก็ขอเชิญชวนได้ที่วัดมาบตาพุธค่ะภายในวัดมาบตาพุธจะเป็นไปมาอย่างไรนะคะเราจะพาท่านผู้ชมนะคะเข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อและไปชมบรรยากาศภายในวัดมาบตาพุธกันเลยค่ะไปเลยค่ะ
อาตมาเองก็ได้มาอยู่วัดนี้ เขาแต่งตั้ง นิมนต์มาเป็นเจ้าอาวาส ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม และเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ก็ได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นเจ้าอาวาสวัดนี้และก็ดำรง คงที่อยู่ตลอดมาจนถึงบัดนี้ ก็เป็นเวลา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ความประสงค์แล้วก็ ที่เขานิมนต์มานะไม่ได้ตั้งใจถึงขนาดนั้น แต่มาดู วัดวาอารามเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์แล้ว มันอาจจะคัดขาดแคลน ไม่สมบูรณ์แบบ ไปมากหลายอย่าง ก็มาเริ่มสร้างโบสถ์ สร้างกุฏิที่อาศัยและศาลาบำเพ็ญกุศล ของวัดให้ มีครบถ้วนบริบูรณ์ ให้ได้เป็นที่อบอุ่นใจแก่ประชาชนคนในหมู่บ้าน โดยเฉพาะคนในหมู่บ้านนี้ โดยมากก็เป็นประชาชนชาวไร่ชาวสวนอาตมาก็พยายามที่ จะ สร้างสม สร้างวัดวาอารามให้เป็นที่เจริญตาเจริญใจ
เจริญพรท่านสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่าน อาตมาภาพพระครูใบดิกาพิสิทธิ์สุทธิประภาโส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมาตาพุทธ วันนี้จะมาบอกบุญงานภูพัฒสีมาฝังลูกนิมิตวัดมาตาพุทธ ซึ่งจะจัดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ สิบ ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ โดยจะเปิดงานในวันที่ สิบ เวลาประมาณช่วงบ่าย และจะตัดไหวลูกนิมิตในวันที่ สิบเก้า ซึ่งอุโบสถหลังนี้ ทางวัดมาตาพุทธใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เพิ่งแล้วเสร็จ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยโดยการดำริของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูสุขุมธรรมธาดา หลวงพ่อรวยอัคคสาโรเจ้าวาดวัดมาบตาพุธ เป็นผู้ดำริในการจัดสร้างขึ้นแทนอุโบสถหลังเก่า ก็ขอบอกบุญมายังทุกท่าน ให้มาช่วยกันร่วมทำบุญตอนนี้ ทางวัด ยังขาดเจ้าภาพลูกนิมิตหรือว่าท่านใดจะร่วมเป็นเจ้าภาพ ลูกสามัคคีก็ติดต่อได้ที่ทางวัด มีดตัดหวาย ทางวัดได้เตรียมไว้ สามร้อยเก้าสิบเก้าเล่มใครจะร่วมทำบุญก็ติดต่อได้ซึ่งตอนนี้ทางวัดมาบตาพุธกำลังก่อสร้างกุฏิสงฆ์หลังใหม่ก็ขอบอกบุญนะครับว่าใครจะร่วมสร้างกุฏิสงฆ์หรือจะมางานฝังพัดก็มากันได้ในปีหน้านะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ติดต่อทางวัดโดยตรงจะเป็นเจ้าภาพลูกสามัคคีเจ้าภาพมีตัดหวายเจ้าภาพบรรพชาบวช ใน งานฝังลูกนิมิตก็ติดต่อได้ที่โดยตรงทางวัดมาบตาพุธเลยก็ขอบอกบุญมายังท่านทุกท่านด้วยครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนพิธีใหญ่เสร็จสิ้นลงท่ามกลางความปลาบปลื้มของผู้เข้าร่วมพิธีขอเงินพระจันทร์นะ <laughs> จะบอกให้
พิธีขอเงินพระจันทร์ที่สำนักงานอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา
ดูสินั่นพระจันทร์สวยเด่น ดูดวันเพ็ญสวยเด่นงามตาที่กลางจันทร์นั้น
วันนี้เอากระสอบมาไหม
เอาไหมฮะ
เอากระสอบมาใส่ตังค์ไงพระจันทร์ไงของเงินพระจันทร์วันนี้
หนูเอารถกระบะมาทำได้ไหม
พิธีขอเงินพระจันทร์ณสำนักงานดอนเมืองของอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาครั้งนี้มีลูกศิษย์ลูกหาและผู้เคารพนับถือเข้าร่วมกันอย่างคับคั่ง
ดีมากครับผมดีทุกอย่างเลยครับ
รู้สึกว่าพิธีขลังศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย
ร่วมงานบุญกับอาจารย์อยู่แล้วบ้างค่ะ
ดารานักร้องนักแสดงเพียบ
ได้ร่วมกิจกรรมที่ดีๆชีวิตจะดีมีความสุข
ปีหนึ่งอาจจะมีแค่ครั้งเดียวเป็นตามโหราศาสตร์
เรียกว่าเป็นวันเมตตาจันทราขอพรพระจันทร์
วันนี้เป็นวันที่พระจันทร์จ่ายตังค์
แล้วเราก็รับกันอย่างเดียวเราก็รับกันเต็มที่เลย
ใครที่ไม่ได้มางานนี้ไม่ต้องเสียดายครับอาจารย์ไพโรจน์จะมีกิจกรรมแบบนี้และมีพิธีอย่างนี้
ครับผม
อีกเรื่อยๆ
คนที่มาร่วมงานบุญก็ เมียนประเมียนสตาแล้วก็ร่ำรวยครบครบเนี่ยด้วยจ้า
ดีใจมากครับเรารอมาเป็นปีปีจะมีครั้งหนึ่ง
พระอาจารย์นี่ผมนับถือท่านเนื่องจากท่านเป็นคนแปลก
แปลกยังไงอะ
อาจารย์ไพโรจน์พูดถึงงานที่ผ่านมาดังนี้
เรียบเรียงพลังจิตความคิดที่มันยุ่งเหยิงปัญหามากมายโควิดการค้าการเงินครอบครัวเป็นการเริ่มต้นตั้งสมาธินั่นเองอ๋อ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าพระจันทร์ never die ความหมายของมันจึงมากมีขอรับ
โคเช่ไหมครับ
โคเช่ฮะแต่แลมแต่แลม
เฮงรวยรวยให้ไปได้สวยรวยให้เฮง ขอให้ทุกคนมั่งมีโชคดีมีเงินเป็นเท บาคาร่าเล่นม้าเล่นมวยให้รวยให้โลป๊อกเด้งการงานเลื่อนขั้นทุกปีให้เป็นเศรษฐีมีแต่รวย
ข่าวดีๆกับพี่คำรณกำลังใจจำเป็นสูงสุดต่อมนุษย์ทุกผู้ทุกคนถ้าขวัญกำลังใจดีชีวิตชีวีนี้ไม่มีทางตันนะ <laughs> จะบอกให้
รวยพันล้านท่านอวดมั่งอวดนี้ถ้าดวงไม่ดีมีเท่าไหร่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการวันนี้ผมอยู่ที่วัดโพน้อยนะครับตำบลกะหวันนะ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับน้องหลอ
ครับวันนี้มีสาระดีๆที่จะนำเสนอกับท่านผู้ชมรายการด้วย
ใช่ครับผม
นะครับ
วันนี้วัดนี้นะจะมีงานบุญใหญ่นะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านะครับมีนาคมนะครับขอเชิญสาธุชนคนใจบุญนะครับมาร่วมบุญนะครับมาร่วมทานกันนะงานผูกพระสีมาเป็นงานบุญใหญ่แห่งวัดโพน้อยแห่งนี้นะน้องหลอ
ครับหนึ่งถึงห้ามีนานี้
ใช่ครับ
และเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษและพื้นที่ใกล้เคียงด้วย
ใช่ครับผม
นะครับ
เอาละครับข้างในจะเป็นไงบ้างเดี๋ยวไปกราบนมัสการคุณเจ้าว่าภายในวัดแห่งนี้มีอะไรกันบ้างขอเชิญนะครับท่านผู้ชมนะครับขอเชิญติดตามผมไปนะครับ
เชิญ เชิญครับ
ขอเจริญพร มายังพุทธบริษัทผู้ใจบุญทั้งหลายทั่วประเทศ วันนี้ได้มีโอกาสเนื่องในวัน ผูกพัทธสีมาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดภูน้อยแห่งนี้ หรือเรียกว่าวัดภูน้อย ตำบลกระหวัน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งงานจะมีขึ้นในวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ามีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานนี้ อยากให้เชิญชวนญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ได้มาร่วมมาเป็นกุศลโดยทั่วหน้ากัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ญาติโยมท่านใดประสงค์อยากจะมาร่วมทำบุญรับเป็นเจ้าภาพ ลูกนิมิตลูกบริวารยังมีจำนวนหลายลูก นับร้อยขึ้นไป นั้นทางวัดอยากจะเชิญชวนท่านผู้ใจบุญทั้งหลายได้มาร่วมบำเพ็ญกุศลโดยพร้อมเพรียงกัน ในวันดังกล่าวคือวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัจจัยเหล่านี้ที่ได้มาอาตมาอยากจะทำ สร้างศาสนวัตถุโดยเฉพาะโรงเรียนการศึกษา ของเด็กซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนการกุศลในพระพุทธศาสนา ตอนนี้มีเด็กจำนวนเกือบห้าร้อยชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างวัดต้องรับภาระโดยเฉพาะอาหารกลางวันอาหารเช้าเสื้อผ้าอาภรณ์ การศึกษาเราเรียนเหล่านี้ล้วนให้ กุลบุตรกุลธิดาได้มีการศึกษาฟรีทุกอย่างมีรถรับส่ง ก็เป็นภาระที่วัดจะต้องหาเงินหาทองเพื่อจะ มาพัฒนาด้านการศึกษาโดยเฉพาะในเขตอีสานใต้ ซึ่งการศึกษาก็ยังมีอุปสรรคอยู่หลายอย่างโดยเฉพาะการศึกษาของเด็กของเยาวชน วัดจึงเปิด โรงเรียนเอกชนในพระพุทธศาสนาขึ้นมาตั้งแต่อนุบาลถึงม หก ม.ปลายมี ครูบาอาจารย์อยู่ประมาณสามสิบห้าชีวิต ก็ทำหน้าที่ ได้รับความอุปถัมภ์จากมหาเถระสมาคม กระทรวงศึกษาธิการซึ่งอาตมาภาพก็มีภาระ ที่อยากจะส่งเสริมเด็กให้มีการศึกษา มีความรู้ให้ทันในส่วนกลางจึงพยายามที่จะ สร้างส่วนปัจจัยที่ได้มาจากการสร้างอุโบสถ ก็อยากจะสร้างเมรุซึ่งอย่างนี้วัดกำลังขาดเมรุอยู่ อย่างเดียวหมู่บ้านนี้ยังไม่มี เมรุ การสร้างเมรุก็อยากจะสร้างให้ ทันสมัยโดยที่ไม่ต้องมีควันอยากจะทำให้ แบบเขตกลางในกทมเพราะฝุ่น แล้วก็ควันไม่มีสุดท้ายขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ จงปกปักรักษาญาติโยม ผู้ใจบุญทั้งหลาย จงมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ มีอายุวรรณะสุขะพละ บริบูรณ์พูนผลด้วยลาภยศทุกท่านทุกคนเทอญ
สำหรับในช่วงเมืองไทยน่ารู้วันนี้นะคะ เรามีงานแห่มาลัยข้าวตอกที่จังหวัดยโสธรวันมาฆบูชาที่ผ่านมา พร้อมกับเรื่องราวสาระอื่นๆ เรามีมาฝากกับคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ ในช่วงวันหยุดตรงกับวันมาฆบูชาที่ผ่านมา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมสืบสานงานบุญใหญ่ที่จังหวัดยโสธรกับงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวหนึ่งเดียวในโลก ชุมชนบ้านฟ้าหยาแต่ละชุมชนร่วมตกแต่งร้อยข้าวตอกเป็นพวงมาลัยถวายเป็นพุทธบูชาในวันมาฆบูชาทุกปี จากความศรัทธาที่ร่วมกันร้อยพวงมาลัยสวยงาม จนกลายเป็นการประชันพวงมาลัยจัดเป็นงานประจำปีที่เปิดบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยวได้เข้ามาชม ซึ่งปีนี้จัดให้ชมตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงห้า มีนาคม มีกิจกรรมอื่นๆทั้งการออกร้านขายสินค้าพื้นเมือง การแสดงวัฒนธรรมต่างๆ ที่ช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วย โดยวันสุดท้ายชุมชนจะจัดขบวนรถแห่พร้อมขบวนนางรำนำพวงมาลัยข้าวตอกมาร่วมกันถวาย ณ วัดหอกล่องอำเภอมหาชนะชัย และสืบทอดเป็นประเพณีต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งจังหวัดยโสธรยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆที่น่าประทับใจ ชมโบสถ์ไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่โบสถ์คริสต์วัดอัครเทวดามิคาแอล หรือรู้จักกันอีกชื่อว่าโบสถ์คริสต์บ้านซ่งแย้หนึ่งในแหล่งท่องเที่ยว Unseen Thailand สร้างด้วยไม้ขนาดใหญ่ใช้เสาไม้ทั้งเล็กและใหญ่เกือบสามร้อยต้นและไม้มุงหลังคา แปดหมื่น แผ่นมีอายุกว่า ห้าสิบ ปีแล้วซึ่งในแต่ละปีทางจังหวัดยโสธรได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดพิธีสมรสหมู่แบบคาทอลิกให้กับคู่บ่าวสาวในวันวาเลนไทน์ที่โบสถ์แห่งนี้ อีกแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอยู่ที่บ้านตาดทอง คือธาตุกล่องข้าวน้อยตามนิทานพื้นบ้านสร้างขึ้นเพื่อการไถ่บาปแต่เมื่อกรมศิลปากรพบธาตุอีกแห่งที่วัดสะเดาเป็นธาตุองค์เล็กที่บุคคลคนเดียวสามารถสร้างได้จึงเชื่อว่าน่าจะมีความเชื่อมโยงตามตำนานพื้นบ้านมากกว่าส่วนธาตุองค์นี้ตำนานกล่าวว่ามีความเกี่ยวข้องกับพระธาตุพนมที่ชุมชนในแถบรัตนบุรีต้องการเดินทางไปบูรณะพระธาตุพนมระหว่างทางได้พบกับชาวบ้านสะเดาตำบลตาดทองทราบว่าพระธาตุพนมบูรณะเสร็จสิ้นแล้วจึงพร้อมใจกันสร้างเจดีย์บรรจุของมีค่าที่นำมาใส่ในถาดทองที่ชาวบ้านสะเดานำของมีค่าไปบรรจุที่พระธาตุพนมจึงเรียกเจดีย์นี้ว่าพระธาตุถาดทองหรือตาดทองค่ะจุดเช็คอินแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของยโสธรที่พลาดไม่ได้คือพิพิธภัณฑ์พญาคันคากและวิมานพญาแถนซึ่งอยู่ในบริเวณเดียวกันในอำเภอเมืองพิพิธภัณฑ์พญาคันคากสอดแทรกตำนานเรื่องเล่าพื้นเมืองของชาวอีสานเกี่ยวกับตำนานพญาคางคกและประเพณีบุญบั้งไฟอันโด่งดังภายในอาคารจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับที่มาของบั้งไฟและนิทรรศการเกี่ยวกับคางคกชนิดต่างๆที่พบได้ในเมืองไทยมีอยู่มากกว่า ยี่สิบ ชนิดส่วนวิมานพญาแถนเป็นสวนสาธารณะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของจังหวัดยโสธรตั้งอยู่ริมฝั่งลำน้ำทวนเชื่อมโยงกับประเพณีบุญบั้งไฟอีกเช่นกันส่งเสริมการเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นและเป็นสถานที่พักผ่อนไปพร้อมๆกันวิถีไทยและวิถีพุทธรวมกับเรื่องราวประเพณียังคงสืบสานยาวนานโดยเฉพาะในพื้นที่อีสานสามารถเดินทางไหว้พระขอพรในพื้นที่ใกล้เคียงได้อย่างต่อเนื่องและยังมีอาหารพื้นบ้านรสชาติต้นตำรับไม่แพ้ชาติใดในโลกไว้รอต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกด้วยเดินทางครั้งใดสอบถามเส้นทางก่อนการเดินทางได้ที่หนึ่งหกเจ็ดสองเพื่อนร่วมทางค่ะ
ได้เวลาออกไปเที่ยว ออกไปสร้างความสุขกับคนที่เรารัก ออกไปทำทุกทริปให้เป็นความทรงจำที่ดีที่สุด เพราะ moment ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ แล้ว moment ของคุณล่ะ เป็นแบบไหน เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เดินหน้าช่วยประชาชนลดค่าครองชีพต่อเนื่องจัดงานพาณิชย์ลดราคาแกรนเซลทั่วไทยโดยครั้งนี้จัดขึ้นณบริเวณสนามกีฬาเทศบาลเมืองบ้านหมี่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีระหว่างวันที่ สามถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานโดยในงานจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาประหยัด หนึ่งร้อย คูหาได้รับความร่วมมืออันดีจากผู้ผลิตผู้ประกอบการห้างท้องถิ่นกลุ่มเกษตรกรนำสินค้าอุปโภคบริโภคมาจำหน่ายมากกว่า หนึ่งพัน รายการลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสินค้าที่จำเป็นต่อผู้บริโภคจึงมีประชาชนร่วมจับจ่ายใช้สอยกันมากมาย
เราดำเนินการมาร่วมสามปีแล้วนะครับตั้งแต่ล็อตแรกเลยนะครับในช่วงโควิดก็ถึงวันนี้ก็ยังไม่หยุดเลยนะครับและโดยในกรุงเทพมหานครนะครับการจำหน่ายสินค้าผ่านรถโมบายก็ถือว่าได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากในการที่จะลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนนะครับพาณิชย์จังหวัดทุกจังหวัดนะครับอันนี้ก็ได้ประสานงานสั่งการไปแล้วนะครับว่าต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับถ้ามีตรงไหนมีปัญหาราคาก็ให้แจ้งเข้ามา
มูลนิธิฟูจิฟิล์ม บิสเนส อินโนเวชั่น ประเทศไทยในฐานะองค์กรไม่แสวงผลกำไรที่มีวิสัยทัศน์ในการสนับสนุนและพัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีของสังคมทำการส่งมอบเครื่องอัลตราซาวด์และเอ็กซเรย์แบบพกพาให้แก่มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวมูลค่ารวมทั้งสิ้น ห้าล้านหกแสน บาทเพื่อสนับสนุนภารกิจของทีมแพทย์อาสาในการให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลหรือขาดแคลนบริการด้านสาธารณสุขให้มีโอกาสได้รับบริการตรวจรักษาสุขภาพร่างกายที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงเพื่อให้ผู้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน
As under Fujifilm brand, we are improving ourselves to innovate and to develop the products uh, to contribute the sustainable development of society, especially in the field of healthcare. We believe that uh, it will have a positive effect on our Thailand society.
ทางมูลนิธิคาดหวังว่าเครื่องเอ็กซเรย์และเครื่องอัลตราซาวด์จะถูกนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมไทยอย่างแท้จริง ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยของทางฟูจิฟิล์มประกอบกับความสามารถของคณะแพทย์จากทางพอสวทำให้คนไทยมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นในระยะยาวได้อย่างแน่นอนครับ
บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนเผยวิสัยทัศน์และกลยุทธ์ธุรกิจโดยนางสาววรยาจิราธิวัฒน์กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาประกาศพัฒนาโมเดลธุรกิจแห่งอนาคตเป็น The Ecosystem for All ด้วยการ synergy ธุรกิจหลักได้แก่ Retail ที่เป็นหัวใจหลักในการสร้างความแข็งแกร่งของระบบทั้งหมดเชื่อมโยงกับธุรกิจที่อยู่อาศัยอาคารสำนักงานและโรงแรมพร้อมตอบโจทย์การใช้ชีวิตของทุกคนทั้งออนไลน์และออฟไลน์ครบทั้ง สามร้อยหกสิบ องศาและขยายไปสู่ธุรกิจ New Assets อื่นๆที่จะสร้างอนาคตแห่งการใช้ชีวิตควบคู่ไปกับการดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนพร้อมกันนี้ทีมผู้บริหารเซ็นทรัลพัฒนาได้ร่วมเผยแผนธุรกิจที่จะสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นี้ ดินเนอร์สุดหรูดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยากับเรือสมายริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่โทร ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด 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 เก้า ตอนนี้นะคะคนไทยของเราเริ่มเที่ยวเที่ยวในเมืองไทยกันมากขึ้นถ้าหากเดินทางครั้งใดก็อย่าลืมนะคะที่จะขับรถด้วยความระมัดระวังด้วยวันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ